ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัส เด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนที่มาดูคลิปของช่อง Movie Channel กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำโปรหรือโปร ของ จี จี ของแอป จี จี เนี่ยครับ มีหลายคนที่ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกและไม่รู้จะทำไง วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับทำไงนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปเข้าไปถามให้ดู นะครับเพราะ ผมโดนแบนจากคลิปที่แล้วครับที่ผมว่าเนี่ยโดนแบนเรื่อยๆครับตอนนี้นะครับมันแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วว่ารออีก ยี่สิบวันนะครับเออ ก็คือถ้าเออแบนเรื่อยๆอ่ะอันนั้นก็คือปลดและเข้าแอปไปอีกยี่สิบวันนะครับช่วยรออีกนิดนึง นี่แอปนี้แอปนี้เลย จี จี แอปนี้นะครับเป็นผมจะอธิบายเลยนะครับว่าแอปนี้นะครับจะเป็นแอป แบนห้องนะครับหนึ่งแบนห้องสองโปรเพชรสาม เออก็คือบั๊กกรอบบั๊กอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ โดยแอปแอปเดียวนะครับ อย่างแรกนะครับ เราอย่าเพิ่งไปอันนี้เลย ดูคลิปให้จบอย่าเพิ่งไปดูคลิป กดมาใต้ล่างคลิปนะ ผมไม่ได้สนับสนุนช่องนี้อะไรเลยนะก็คือนี่ เขียนไปกดมาคลิปนี้ litmatch สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็จะมีตัวนี้สองตัวนะครับก็คือถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมขอโทษละ ก็คือพอกดนี้มาปุ๊บก็ <coughs> กดที่ใต้ล่างคลิปครับมันจะเขียนอะไรไม่ต้องไปสนใจมัน อันแรกก็คือตัวโหลดแอปอันที่สอง ลิงก์สาม นะครับสามก็คือตัวทำบัค ทำบัคเพชร สี่ครับที่เป็นไฟล์นะครับตัวทำตัวไฟล์นะครับหรือเนี่ยเออสองอันเนี้ยรองจากอันที่สองนะครับหนึ่งอันที่หนึ่งก็คือ ก็คือลิงก์ ลิงก์เออโหลดแอปอันที่สองก็คือลิงก์จำกัดข้อมูล เราต้องโหลดอันแรกกับอันที่สามครับหนึ่งสองสาม อันที่สามครับจะเป็น เอ่อ ไฟล์นะครับไฟล์โปรเพชรโปรกรอบโปรอะไรต่างๆ อันที่สี่ครับคือสำคัญมากก็คือ โปร นะครับในเรื่องของแบนห้องหรือบล็อกห้องนั่นเอง โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับก็คืออันนี้แหละแอปผมโดนแบน <laughs> โอเคทำให้ดูนะเออ พอโหลดมาแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตา ยังไง มันจะขึ้นหน้าตาเป็น จี จี ใครที่ไม่รู้ กดย้อนเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งในช่องมันได้ นะครับ ทำตามมันปุ๊บ พอเรามาอยู่ที่หน้านี้นะครับ มันจะให้เลือกไฟล์นะครับที่เขียนเออว่า S S C R ครับ ก็คือไฟล์อันที่สี่ครับ นี่ S C R ที่เราได้โหลดนะครับ พอเราโหลดปุ๊บ มันก็จะให้เราคลิกครับ กด yes ครับ refile นะครับ กด yes refile พอเรากด yes refile ปุ๊บ มันจะทำการโปรเด้งให้เราแล้วนะครับ โอเค ดูคลิปต่อๆไปเลย ก็คือกดออกมาปุ๊บ นี่ครับ จะเป็นหน้าแอปนี้ปุ๊บ เอ้ย ไม่ทันเมื่อกี้ครับ ลืมอธิบาย นะ
But these feels, they come and go, and they come so easily.
นี่คือ refile ครับ refile ก็คือ เราได้ทำการนะครับ มันได้ทำการบัคหรือโปรแล้วนั่นเองครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นนี้ทำวนใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ได้แน่นอนนะครับ refile ที่สามครับ ก็คือ เอ่อ M E M E ครับ ปึ๊บกดคลิกคลิกถูกอันแรกครับ ก็คือ เออ มันจะเขียนว่า A S อะไรแหละครับ เออ โอเคครับ ทำเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือได้แล้วนะครับ เออ ผมจะมาสอนเป็นภาษาไทยนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ หลายคนนะครับที่ดูคลิปนี้เยอะนะครับ เห็นปะ หกพันกว่า แต่ไม่รู้ว่ามันทำยังไง หรือ คนไทยไม่รู้นะครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หาคนอธิบาย วันนี้เดี๋ยวช่องเราอธิบายให้ นะครับ นี่คือ บัคเพชรครับ กดนี่ปึ๊บ ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งมั้งครับ น่า น่าจะ อ่า ดูคลิปมันไปเรื่อยเลยนะครับ อืม ทำมันขึ้นอย่างนี้ครับ มันก็คือบั๊กครับ มันจะเป็นบั๊กโปรนะ เราห้ามกดเช็คถูก ถ้ามันขึ้นตั้งค่าแล้วบอกว่าอนุญาตแอปนี้ไหมนะครับ เราอย่าไปอนุญาตมันนะครับ เดี๋ยวไวรัสขึ้นเครื่องเรา แล้วมันจะซวยเครื่องเรานะครับ โอเค ดูต่อเลย <coughs> ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำ
But when I say you always leave me, Why do I, baby? Always leave me. Why do I,
นี่ก็คือรีเซ็ตหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ข้ามไปเลยสองหัวข้อนั้นนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ หาเลือกห้อง อืม ปึ๊บ นี่คือตัวสำคัญครับ หาเลือกห้องนะครับ ที่เราต้องการจะเออ run บล็อกครับ พอเราได้ห้องที่เราต้องการ run บล็อกแล้ว เดี๋ยวให้มันหาก่อนครับ ครับปึ๊บ กดไปตรงที่ จี จี กดเข้าไป รีเซ็ตอันเดิม กดอันแรกนะครับ แล้วกดติ๊กถูกอันแรก แล้วก็มากดโอเคครับ นี่ครับ มันจะขึ้นนี่ครับ อันข้างล่างครับ จะขึ้นว่าติ๊กถูกสองอันก็คือการรีเซ็ตเสร็จแล้วครับ ค้างแล้ว เริ่มค้างครับ เริ่มค้างเริ่มกระตุกแล้ว ปึ๊บ สังเกตได้ง่ายครับ จะมีช่องสี่เหลี่ยมครับ อยู่ข้างบนทางทางด้านชื่อห้องครับ แล้วก็ให้กดติ๊กถูกอันแรกครับ ครับ นี่เห็นไหม ติ๊กถูกอันแรกอยู่ครับ กดอันที่สองครับ ซ้ำไปอีกรอบนึง เป็นการทำบั๊กนะครับ นี่ ครั้งที่สองครับ จะเป็น no ครับ ก็คือ ทำใหม่ครับ อันแรกครับ ลองอันแรกดิ เย็นแล้วครับ ติ๊กถูกสองแล้ว ถ้ามันกากบาทก็คือทำใหม่นะครับ ทำซ้ำอีกรอบนึง นี่ครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วปุ๊บ ก็คือการทำบั๊กนะครับ หรือการบล็อกหรือแบนห้องนี้ นะครับ ทุกคนจะเด้งออกจากห้องเลยนะครับ
There's no time for regrets.
ลองซ้ำอีกรอบหนึ่งสิ
From town to town,
กดออกห้องเลยครับ
from London to Taiwan. I've been
ทำทางนี้อีกสิ เหมือนเดิมครับ
we are heroes tonight.
ก็คือจบทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ก็คือ สอนนะครับการนะครับ โปรแบนนะครับ หรือโปรเพชร นะครับ ของช่องพวก พวกประเทศนอกครับ หรือพวกอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่รู้ ภาษาไม่รู้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแปลและสอนนะครับ ถ้าอยากให้ผมแปลหรือคลิปไหนหรือช่องไหนหรือคลิปต่างๆนะครับที่ประเทศนอกเขาทำมาแล้วเราทำไม่ได้ครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิป แล้วก็ส่งลิงก์มานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายให้ทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Movie Channel ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับการทำบัคและทำโปรนะครับ จากแอป litmatch ด้วยนะครับ ก็แค่นี้ครับ บาย จุ๊บๆ